วินโยนามาสาสนาสาอายุ วินเยทิเตสาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเก้า ขอการคณะสงฆ์ในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า เขารักก็รักมั่งเขาชังก็ชังตอบ อันนี้นำมาจากในชาดกที่ชื่อว่าโคทชาดก นะหัวข้อก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เขารักก็รักมั่ง คือเหมือนเขาเขารักเราก็รักตอบ เขาเกลียดเราก็เกลียดตอบเนี่ยประมาณนี้นะแต่เนื้อหาอาจจะ ต่างไปนิดนึง นะว่า เมื่อบุคคลใดปรารถนาดีมีความรักซึ่งเราเราก็รักตอบถ้าเกิดเขาหมดรักหมดเยื่อใยเราแล้วประโยชน์อะไรด้วยที่เราจะยังเสน่หาในตัวบุคคลนั้นเนี่ยมันคือเนื้อหาอย่างนี้แต่ไม่ได้หมายว่าเขาเกลียดเราเราต้องเกลียดตอบไม่ใช่นะ แต่เนื้อหาเขาตั้งชื่อเอาไว้อย่างนี้ก็ตามนะตามนี้ซึ่งในเนื้อหานี้เนี่ยในโคทชาดกก็เป็นเรื่องราวที่ญาติโยมจะสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้เป็นการเรียนรู้ นะซึ่งในขณะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามีภรรยาสองคน นะก็ไปทำธุระการงานอยู่ ในระหว่างที่เดินทางเนี่ยก็พบกับ นายพราน แล้วก็เห็นว่าสองสามีภรรยาเนี้ยอิดโรยคงจะต้องการอาหารนายพรานก็พอดี มีตัวเหี้ยซึ่งย่างไว้แล้ว เป็นตัวเหี้ยที่ย่างนะเขากินกันด้วยเหรอ กินใช่ไหม <laughs> ก็แสดงว่าเขาก็กินกันนะนายพรานนี้ก็มีเหี้ยย่างอยู่ตัวหนึ่ง ก็เลยปรารถนาอยากจะทำบุญนะก็คง เห็นสามีภรรยาคู่นี้อิดโรยก็เลยมอบ เหี้ยย่างตัวนี้เอาไว้ให้ก็บอกว่าท่านทั้งสองเอาเหี้ยย่างตัวนี้ไปนะไปจนกินประทังชีวิต สามีภรรยาสองคนนี้ก็รับตัวเหี้ยนี้มานะเหี้ยย่างนี้มา ทีนี้สามีไปถึงตำแหน่งจุดที่ที่จะ กินไอ้เจ้าตัวนี้แล้วนะ สามีก็เลยบอกว่าอ้าว ที่รักเธอไปเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยนั่นเดี๋ยวเราจะได้บริโภคกินอาหารนี้กัน ภรรยาก็ดีนะก็ทำตามคำสั่งของสามีก็ไปหาน้ำจากแหล่งน้ำมา สามีก็ อดทนต่อความหิวไม่ได้ก็เลยจัดการ กินเหี้ยย่างนี้ไปจนหมดเลย ไม่เหลือไว้แต่น้อยที่จะให้ภรรยาของตนเนี่ยได้บริโภคบ้าง ทีนี้ เมื่อภรรยาตนเองเนี่ยกลับมาแล้วสามีก็บอกภรรยาว่ายังไง นี่นางผู้เจริญนะ นี่ที่รักเหี้ยมันวิ่งหนีไปแล้ว โอ้โหนะมันเป็นตลกลายนะอันเนี้ย ในฐานะถ้าเราเป็นภรรยานะอุตส่าห์ไปหาน้ำมาหวังจะได้เออนั่งกินกันนะสองสามีภรรยา แต่สามีกลับกินไปจนหมดนะแล้วก็ยังแถมมาพูด เขาเรียกอะไรนะพูดหน้าด้านๆเนาะว่าไอ้เฮียย่างนี่มันวิ่งหนีไปแล้วอะ แหมเราถ้าเป็นภรรยาฟังก็ มันเป็นตลกร้ายมากนะ ทีนี้นางภรรยาเนี่ยก็ไม่ได้ตำหนิ สามีของตนแต่อย่างใดนะแต่กลับบอกว่าเออดีแล้วนาย ก็เฮียย่างมันหนีไปแล้วก็ฉันจะไปทำอะไรมันได้ก็ในเมื่อมันวิ่งหนีไปแล้วนะ ถามว่าภรรยานั้นโง่ไหมว่ารู้ว่าไม่รู้ ใครก็รู้นะว่ามันถูกย่างไปแล้วนะ อืม แต่ในเมื่อสามีพูดขนาดนี้แล้วตนเองจะไปทำอะไรได้ก็ปล่อยมันไปเถอะนะมันจะวิ่งไปแล้วก็ท่านก็อย่าไปโกรธอะไรเลยนะ นี่ภรรยานั้น ก็ทำใจนะแล้วสองสามีภรรยานั้นก็ได้มีโอกาสมาสู่สำนักของพระศาสดา นะก็นั่งดื่มน้ำในพระเชตวัน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสถาม ในภรรยาของ ของเอ่อในภรรยา เนี่ย ซึ่งได้ถามว่าอุบาสิกาสามีของท่านเนี่ยยังปรารถนาประโยชน์เกื้อกูลมีความรัก ดีนะ อุปการะช่วยเหลือแก่ท่านอยู่หรือเปล่า พระพุทธเจ้านะ ถาม ภรรยาเนี่ยว่าสามีของเธอเนี่ย ยังมีความปรารถนาเกื้อกูล ในตัวเธอหรือเปล่า ในภรรยานั้นก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เนี่ยยังปรารถนาแล้วก็เกื้อกูล มีความรักแก่สามีผู้นี้เนี่ยอย่างดีอยู่คือดิฉันเนี่ยยังรักสามีแต่ แต่แต่แต่นะสามีนี้ไม่มีความรักในข้าพระองค์เลยแม้แต่น้อย ก็บอกไปตามความจริง นะดิฉันเนี่ยรักสามีแต่สามีไม่ได้มีความรักเลย พระศาสดาจึงตรัสว่า ช่างเขาเถอะนะเธออย่าไปคิดมากเลยขอท่านอย่าไปคิดมากในเรื่องนั้น ในสิ่งที่สามีกระทำต่อเธอ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่สามีของเธอเนี่ยเขาระลึกคุณของเธอได้เมื่อนั้นแหละเขาจะให้ความเป็นใหญ่ทั้งหมดแก่เธอนั้น แต่ตอนนี้เขายังระลึกไม่ได้ไม่เห็นคุณค่าในตัวภรรยาที่ดีต่อสามีนั้นเพราะฉะนั้นเธออย่าไปเสียใจ นะแต่เมื่อใดก็ตามที่เขารู้คุณมีความกตัญญูกตเวทีนั้นนะเธอก็จะได้รับอิสริยยศ อันใหญ่ ในสามีของเธอ นี่เพราะฉะนั้นภรรยาฟังอย่างนี้ก็ชื่นใจนิดนึงนะว่าเออนะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นทั้งสามีภรรยาคู่นี้ก็เลยอาราธนาพระผู้มีพระภาคให้ทรงแสดงธรรมนะว่าขอพระองค์ได้ตรัสบอกนะธรรมอันลึกซึ้งเหล่านั้นอีก เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยตรัสเรื่องในอดีต นะให้ฟังว่าในครั้งอดีตก็มีเหมือนกัน นะมี สามีภรรยาแต่สามีภรรยาในอดีตเนี่ย เป็นราชบุรุษเป็นบุตรของพระราชาแล้วก็เป็นพระชายาในขณะนั้นเนี่ย ได้เข้าไปในป่า ถูกความหิวครอบงำ ก็มีนายพรานมาเห็นเหมือนกับ เรื่องในปัจจุบัน นะแต่เรื่องในอดีตก็คือเป็น พระราชบุตรแล้วก็พระชายา ได้เข้าไปในป่าคงจะหลงทางหรืออะไรประมาณนี้แหละในเรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกแต่ได้มีโอกาสเห็นนายพรานผู้หนึ่งนายพรานก็เห็นถึงทุกขเวทนาที่เกิดกับพระราชบุรุษในราชบุตรนี้ ก็เลยได้มอบ ตัวเหี้ยย่างเหมือนกัน อาการเดียวกันเลยนะ ได้มอบเหี้ยย่างนี้ให้กับทั้งคู่นี้ประทังชีวิต พระราชธิดา นะก็ได้ถือเอาเถาวัลย์พันตัวเหี้ยนี้แล้วก็เดินทางไป เอาแทนที่ สามีนะผู้ชายน่าจะเป็นผู้ถือนะแต่ก็ให้พระราชธิดาเนี่ยแบกตัวเหี้ยย่างตัวเหี้ยมันคงไม่ใช่ตัวเล็กๆอย่างนี้นะ ต้องตัวอย่างนี้เนี่ย คิดเอาให้ผู้หญิงตัวเล็กๆนะเป็นผู้ถือไป ก็พระราชธิดาก็ถืออย่างนั้นแหละนะไปจนถึงสถานที่ที่เหมาะควรแก่การที่จะบริโภคเหี้ยย่างนี้ พระราชบุตรนั้นก็เลยตรัส กับพระราชธิดานั้นว่านางผู้เจริญ เออเธอนะไปหาน้ำจากสระ มาด้วยใบบัว ก็คือใบบัวมันสะอาดใช่ไหมเออก็เอาน้ำใส่ใบบัวมานั้นเดี๋ยวเราจะได้กินเนื้อนี้กัน นะมันต้องมีน้ำกลั้วปากกลั้วล้างมือด้วย เพราะฉะนั้นพระราชธิดาก็เลยทำตามคำสั่งนั้นแล้วก็ได้แขวนเหี้ยนี้ไว้ที่กิ่งไม้แล้วก็เดินไปหาแหล่งน้ำ ฝ่ายพระราชบุรุษทำไง โดยเหมือนปัจจุบันเลย ก็จัดการเสวยเหี้ยนั้นจนหมด แล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจก็คือว่า ทำทีเป็นถือหางตัวเหี้ยนั้นไว้กินไม่หมดด้วยอุบาย พระราชธิดาก็นำน้ำนั้นมา ถึง ถึงตรงที่ พระราชบุตรนั้น นะนั่งอยู่พระราชบุตรก็เลยพระราชบุตรนั้นก็เลยตรัสกับพระราชธิดานั้นว่า นางผู้เจริญเหี้ยเนี่ยมันวิ่ง ลงจากกิ่งไม้เข้าไปยังจอมปลวกเราเนี่ยอุตส่าห์วิ่งไปจับมันได้เหลือหางเนี่ย ตัวมันขาดจากหางแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในจอมปลวก <laughs> เหลือแต่หางเนี่ยในมือของฉันเท่านั้น เนี่ยพระราชธิดาฟังเป็นยังไงนะไม่ได้โง่นะ พระราชธิดานะก็เลยทูลว่าเออช่างเถอะพระองค์นะช่างเหี้ยมันเถอะ <laughs> ไม่รู้ช่างใครนะ แต่มาฟังตรงนี้ก็ตลกอยู่เหมือนกันนะ บอกช่างเหี้ยมันเถอะนะ บอกว่าเหี้ยย่างมันวิ่งหนีไปแล้วก็ช่างมัน เราจะไปทำอะไรมันได้ก็มันวิ่งหนีไปแล้วนะ มาเถอะเราไปจากที่นี่กันเถอะนะมันไม่มีอะไรจะกินแล้วนี่ เธอทั้งสองนั้นนะทั้งคู่ ดื่มน้ำแล้วก็ไปถึงพระนครพาราณสีไปกลับไปในวังของตน นั้นพระราชบุตร นั้น ก็ มีโอกาสได้ของราชสมบัติแทนพระบิดาของตนก็เป็นพระราชาแล้วนะ แล้วก็ได้แต่งพระราชธิดานั้นไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี เพราะไม่มีความเสน่หา นะไม่ได้รักในภรรยาของตนเลยนะก็เพียงแต่แต่งตั้งเป็นอัครมเหสีเท่านั้นแต่การสักการะบูชาการยกย่องสัมมานะยกย่องนับถือในพระนางเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่น้อย มีแต่ยศตำแหน่งแต่การจะประดับตกแต่งการให้ความเคารพนับถือยกย่องในความเป็นภรรยาอัครมเหสีเนี่ยไม่มีแก่พระราชาเลย ในครั้งนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์อยู่ในพระราชวังนะเป็นคน ที่คอยดูแล พระราชานะ พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ฉลาดก็ประสงค์ที่จะให้พระราชาเนี่ยกระทำสักการะแก่พระนางบ้าง แต่ไม่ได้รู้ความจริงนะยังไม่รู้ว่าทำไมพระราชาไม่ประทาน นะ ถึงเหตุแต่ก็ประสงค์ที่จะให้พระราชาเนี่ยทำการสักการะเคารพในตัวพระอัครมเหสีบ้าง จึงคิดอุบายว่าเข้าไปยืนในสถานที่ที่พระราชาอยู่กับ พระอัครมเหสีแล้วก็ได้กราบทูล กับอัครมเหสีว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าพระองค์เนี่ยไม่ได้อะไรอะไรเลยจากพระองค์ไม่ใช่หรือ จากอัครมเหสีเพราะเป็นคนดูแลใช่ไหม ก็ใช้อุบายเนี่ยถามว่าเออทำไมข้าพระองค์เนี่ยไม่เห็นได้อะไรเป็นเครื่องบรรณาการจากอัครมเหสีเลย ทำไมพระองค์เนี่ยไม่เหลียวแลข้าพระองค์บ้าง หมายถึงไปขอนะ ไปขออัครมเหสีแต่ให้พระราชาเนี่ยได้ยิน พระเทวีนั้นก็ตรัส กับพระโพธิสัตว์ว่าโอ้ยพ่อคุณ เราเองเนี่ยก็ไม่ได้อะไรจากสำนักของพระราชาเลยแม้แต่เล็กน้อย เราเนี่ยจะไปให้อะไรกับท่านได้ จนบัดนี้แล้วแม้พระราชา ก็ไม่ได้ประทานอะไรเลยแม้แก่ฉัน ในเวลาที่เสด็จออกจากป่าเท้าเธอเนี่ยเสวยเหี้ยแต่เพียงพระองค์เดียว ก็บอกความจริงเลยว่า ปัจจุบันยังไม่ให้ ไม่ไม่ใช่บอกว่า ในขณะแม้แต่อยู่กันสองคนเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยพระองค์ยังไม่ได้แบ่งเนื้ออะไรแม้แต่เล็กน้อยให้กับฉันเลยประโยชน์ด้วยอะไรปัจจุบันนี้พระองค์จะแบ่งทรัพย์สมบัติหรือยกย่องนับถือในตัวเราแล้วเราจะเอาทรัพย์ไหนมาให้กับพระโพธิสัตว์ได้ มีการตัดพ้อนะแล้วก็พูดถึง เรื่องราวในอดีตพระโพธิสัตว์ก็รู้เลยโอ้พระราชาเนี่ยหมดเยื่อใยแล้ว ไม่มีความเสน่หาในพระองค์ นะ ก็ทำให้พระอัครมเหสีเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เพราะฉะนั้นพระเทวีตัดโทษที่พระราชาทรงกระทำเอาไว้ ให้ปรากฏในท่ามกลางหมู่บริษัททั้งหลายก็ได้พูดโพล่งออกไปเลยพูดความจริงเรื่องราวในอดีตในครั้งที่อยู่ในป่าเนี่ยด้วยประการอย่างนั้นแล้วพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า เพราะกระทำความไม่ผาสุกให้แก่ทั้งสองพระองค์จำเดิมแต่เวลาไม่เป็นที่โปรดปรานของพระราชาผู้ประเสริฐพระองค์จะประทับอยู่ในที่นี้ด้วยเพราะเหตุใด ในเมื่อทั้งคู่การกระทำของทั้งคู่ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งความผาสุกด้วยกันแล้ว ประโยชน์อะไรที่ อัครมเหสีเนี่ยจะอยู่ร่วมด้วยกับพระราชานี้เล่า เพราะฉะนั้นเพื่อประโยชน์ แก่ ในหมู่บริษัททั้งหลายและก็แก่เพื่อประโยชน์พระราชากับอัครมเหสีพระโพธิสัตว์จึงตรัสเป็นคาถาสองคาถาว่าดังนี้อันนี้สำคัญนะอันนี้คือใจความของ ชาดกนี้เลยว่าบุคคลพึงอ่อนน้อมต่อผู้ที่อ่อนน้อม พึงคบผู้ที่เขาพอใจจะคบด้วย พึงทำกิจแก่ผู้ที่ควรทำกิจ ไม่ถึงไม่พึงทำความเจริญให้แก่ผู้ที่ใคร่ต่อความเสื่อม อันหนึ่งไม่พึงคบหาสมาคมกับผู้ที่เขาไม่พอใจจะคบหาสมาคมด้วย บุคคลพึงละทิ้งผู้ที่เขาละทิ้งเรา ไม่พึงทำความเสน่หาในผู้ที่เลิกลากันแล้ว ไม่พึงสมาคมกับผู้ที่มีจิตคิดออกห่าง นกยังรู้ว่าต้นไม้ มีผลอันหมดแล้วย่อมบินไปสู่ต้นอื่นที่เต็มไปด้วยผลฉันใด คนก็คนก็ฉันนั้นเช่นกัน รู้ว่าเขาหมดความอาลัยแล้วก็ควรเลือกหาคนอื่นที่เขาสมัครรักใคร่เพราะว่าโลกนี้กว้างใหญ่เพียงพอ ไหมเพราะไหม เพราะนะแล้วก็มีเนื้อหาใจความที่สำคัญฟังง่ายเข้าใจง่ายแต่บางครั้งเราก็ลืมไปด้วยความที่ตัณหามันเข้าไปครอบงำจิตใจ หรือด้วยเหตุปัจจัยบางอย่างทำให้คนเนี่ยลืมถึงเหตุผล นี่เราลองมาดูคำขยายของสองคาถานี้ ว่าพระองค์พูดถึงอย่างไร นะในครั้งที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็คือบุคคลพึงอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้ที่อ่อนน้อมอันนี้ก็ชัดเจนนะ เมื่อบุคคลอื่นเขาอ่อนน้อมมา บุคคลผู้เป็นบัณฑิตผู้ประเสริฐทั้งหลายย่อมกระทำความกตัญญูคือรู้คุณของเขาและกระทำการตอบแทนด้วยการอ่อนน้อมตอบแทนต่อบุคคลนั้นตามสมควรฐานะและโอกาสและบทบาทของเราอย่างเช่นพ่อแม่ใช่ไหม มีความอ่อนน้อมเอ็นดูในบุตรบุตรก็อ่อนน้อมดูแลในมารดาสมควรแก่ฐานะ ไม่ถึงกับต้องไปเล่นหัวหรือครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน ในครั้งบางครั้งครูบาอาจารย์ก็อ่อนน้อมเคารพเล่นด้วยกับลูกศิษย์ของตนเพราะหวังจะต้องการความสนิทสนมใช่ไหม เพราะฉะนั้นในฐานะของลูกศิษย์เองก็ต้องอ่อนน้อมเคารพต่อบทบาทในฐานะที่ตนเองเป็นลูกศิษย์ไม่ใช่ไปเล่นหัวอาจารย์ บางคนเด็กยังไม่รู้ใช่ไหมเออเห็นอาจารย์เล่นด้วยก็เล่นหัวด้วย ดุจราวกับเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องมีขอบเขต เพราะฉะนั้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมต่อบุคคลอื่นตามฐานะสมควรแก่โอกาส พึงคบผู้ที่เขาพอใจคบด้วยอันนี้ก็ชัดเจน เขาไม่ได้อยากจะคบเราไม่ได้ต้องการอยากจะฟังธรรมหรือต้องการความช่วยเหลือจากเราประโยชน์อะไรที่เราจะเสียเวลา ไปสั่งสอนหรือไปอบรมเขาเพราะว่าเวลาของแต่ละบุคคลมีจำกัด ถ้าเราคิดถึงความตายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะบริหารเวลาของเราให้เกิดประโยชน์เหมือนเช่นเดียวกันนะบางอาจารย์ก็เห็นแล้วว่าลูกศิษย์บางคนเนี่ยไม่ได้ยินดีที่จะฟังธรรมแล้วยินดีที่จะเรียนแล้ว ก็ไม่มีโอกาสก็ ก็ไม่ได้สนใจ ก็มุ่งเป็นประเด็นไปบุคคลผู้ที่ตั้งใจที่จะเรียนสอน หรือให้เวลานั้นเต็มที่เพราะฉะนั้นก็ต้องฉลาดด้วยนะอาจารย์เองก็ต้องฉลาดในการที่จะสอนบางคนก็ไม่ฉลาดเลย นะก็มุ่งไปแต่คนที่ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ยินดีในการเรียนแล้ว พยายามจะ กระตุ้นเพียงแค่คนเดียวแต่เสียโอกาสไปทั้งห้องเรียนทั้งหมดอันนั้นก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่เขาไม่ได้ยินดี ในที่จะคบหากับตัวเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจช่วยเหลืออะไรกับเขาแล้ว นะโดยปรารภถึงเวลานะและโอกาส พึงทำกิจแก่ผู้ที่ ช่วยทำกิจเราอันนี้ก็ชัดเจนไม่พึงทำความเจริญให้แก่ผู้ที่ ใคร่ต่อความเสื่อมก็ในเมื่อเขาปรารถนาในความเสื่อมคือกระทำอกุศลกรรมอย่างเดียว เขาไม่ได้ยินดีในการที่จะเจริญกุศลคือความเจริญแล้วไซประโยชน์อะไรด้วยเราจะเสียเวลาในการที่จะป้อนข้อมูลให้กับเขา นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความฉลาด อันหนึ่งไม่พึงคบหาสมาคมกับผู้ที่เขาไม่พอใจจะคบหาสมาคมด้วยอันนี้ก็ชัดเจนด้วยกันทั้งหมดนะ ว่าในเมื่อเขาไม่ยินดีแล้ว เราก็ต้องรู้จักในการที่จะเลือกคบคนด้วยนะ ส่วนคาถาสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญบอกว่า บุคคลพึงละทิ้งผู้ที่เขาละทิ้งเราก็ในเมื่ออย่างเช่น บุคคลผู้อยู่กินกันอย่างสามีภรรยาในเมื่อสามีละทิ้ง นะไม่ยินดีในเราแล้วประโยชน์อะไรด้วยภรรยาหรือสามีที่ถูกคู่ของตนละทิ้งไปแล้วจะไปยังเสน่หาติดตามเขาอยู่ อันนี้บางคนอาจจะรู้สึกได้นะบางคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วก็ยังไปแอบส่องเฟซเขานะ เออยังเยื่อใยอ่ะไปเขี่ยเขี่ยดูเอ้ยชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะเวลาเขาประสบความสุขเราก็ไปอิจฉาเขา เวลาเขาประสบความทุกข์เราก็มาสมน้ำหน้าเขาตกลงเสียทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดขาดตัดเหตุปัจจัยแห่งความเยื่อใยเสน่หานั่นแหละ คือเขาไม่ได้ยินดีอะไรกับเราแล้วเขาไม่ได้สนใจเราแล้วไอ้เรานี่แหละยัง ทำไมห่วงหาอาวรณ์เผื่อเขาจะมาทำไม ยินดีกับเราอีกเหมือนกับในเรื่องนี้แหละนะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็บอกให้ตัดขาดไปเลย เหมือนบุคคลผู้บ้วนน้ำลายทิ้ง อย่าไปยินดีน้ำลายที่เราบ้วนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ตัดไปเลย ไม่ถึงความเสน่หาในบุคคลผู้ที่เลิกลากันไปแล้วไม่พึงสมาคมกับผู้ที่มีจิตคิดออกห่าง โดยอุปมาเหมือนนกอ่ะสัตว์เดรัจฉานมันฉลาดเลยนะ คือมันรู้แล้วว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีอาหารถามว่ามันจะไปจิกกินรากจิกกินเปลือกไม้ไหม มันไม่โง่ขนาดนั้นนะ สัตว์เดรัจฉานแม่งฉลาดเลยมันก็ไปเลือกต้นไม้อื่น ถามว่าบนโลกใบนี้มีต้นไม้กี่ต้นนับไม่ถ้วนผลไม้ไม่ถ้วน มันยังฉลาดไปเลือกเอาต้นไม้ที่มันมีผลเลย นับประสาอะไรกับเรามนุษย์ผู้ประเสริฐ ยังไปอาลัยอาวรณ์กับต้นไม้ที่มันไม่มีผล เหมือนบุคคลที่ไม่ได้มีความเสน่หาในเราแล้วก็ไปหาคนอื่นคบคนอื่นคนที่ปรารถนาดีกับเรายังมีอีกเยอะบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสสรุปว่า ควรจะเลือกหาคนอื่นที่เขาสมัครรักใคร่เพราะว่าบนโลกกว้างใหญ่ ยังมีอีกเยอะ <laughs> เออโลกกว้าง โลกมันยังกว้างใหญ่เพียงพอที่เราจะหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้ามันไม่มีเรานั่นแหละเป็นที่พึ่งของเราได้ดีที่สุด ไม่มีบุคคลใดที่จะเป็นที่พึ่งได้กับตัวเราเองในที่นี้หมายถึงกุศล จิตที่เป็นกุศลนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งให้กับเราการกระทำที่ดีจิตใจที่ดีเราปรารถนาดีกับตัวเรานั่นแหละประเสริฐที่สุด นะบุคคลใดที่ทำร้ายตัวเราเองด้วยการหวนระลึกถึงเรื่องแต่เก่าๆทำลายจิตใจของเราเอง เมื่อบุคคลใดที่มีสติแล้วก็จะห้ามไอ้เจ้าความคิดที่จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย ตกอยู่ในอำนาจของกุกุจจะคือความกัดกุ้มรำคาญใจต้องอาศัยสติอย่างเดียวเลยนะ อะไรก็ช่วยไม่ได้นอกจากสติ นะเพราะฉะนั้น ธรรมะในวันนี้นะในหัวข้อที่ชื่อว่า เขารักก็รักมั่งเขาชังก็ชังตอบก็คงจะเป็นประโยชน์และก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ